หนูมีแล้วค่ะหนูขอให้อันนี้
โอเคโอเคโอเค
โอเค
present ไปเลยค่ะ
อ่าได้ได้เอาเดี๋ยวอ่าเดี๋ยวท่านอ่าท่านเจ็ดกันแล้วกันอ่ะ
อ่า ก็
ทีนี้
สุดท้ายเนาะศึกษาเมตตาเจโตวิมุตติ ในการเจริญวิปัสสนาแบบสมถยานิก ของคุณแม่
อันนี้อันนี้ชื่อซ้ำนะเนี่ย อันนี้ชื่อซ้ำเนี่ย
เออคุณคุณไหมเหมือนเคยสอบไปอยู่นะมัน
เออมีมีสอบไปแล้วครับ
ยังเลยเจ้าค่ะคือคือของเดิมเนี่ยท่านจะใช้ชื่อว่าเมตตาเจโตวิมุตติในการบรรลุธรรมแต่ท่านไม่ได้เจาะลึกลงไปใน
ท่าน สอบ
เออ
การเจริญวิปัสสนาโดยใช้เมตตาเป็นเป็นฌานเป็นบาทฐานให้ถึงอรูปฌานหรือสมาบัติแปดท่านไม่ได้เจาะลึกลงไปในแนวนั้นนะเจ้าค่ะท่านเจาะลึกแค่ว่าเมตตาเพื่อการบรรลุธรรมเฉยๆเจ้าค่ะแม่ชีเข้าไปอ่านรายละเอียดแล้ว อย่างนี้เจ้าค่ะ
เอองั้นก็โอเคถ้าจะแบบนี้ก็ก็ได้นะครับศึกษา
เจ้าค่ะไม่
อันนี้อันนี้อันนี้เออท่านพศไทยเดี๋ยวขออนุญาตนิด
จะเน้น
ครับ
นึง อาจารย์แม่ชีรูปเนี้ยตอนแรกผมก็บอกว่ามันซ้ำนะเหมือนที่อาจารย์พระครูพูดน่ะ
อืม
ทีนี้ว่าแกก็ชี้แจงมาแล้วว่าแกไปอ่านมาแล้วของงานของแกเนี่ยมันไม่ซ้ำกับใคร
เออ
ทีนี้ว่าถ้าตัวแกเองท่านการันตีผมก็โอเคให้ทำแต่ว่าท่านก็ต้องไปฝ่าดงหนามเอาเองนะ
เออ ครับ
บอกนะ
อาจารย์วิโรจน์ว่าโดยชื่อ
สอบสามสองคนแล้วกรรมการเขาว่ามันซ้ำนี่
อาจารย์อาจารย์อาจารย์วิโรจน์
ท่านก็ต้องนั่นนะเพราะว่า ท่านบอกว่าไม่ซ้ำท่านบอกว่าไม่ซ้ำอ่า
อาจารย์อาจารย์วิโรจน์ อาจารย์วิโรจน์ขออภัยอาจารย์วิโรจน์คือชื่อมันซ้ำแน่นอน
อ่า
ชื่อโดยชื่ออ่ะโดยโดยเนื้อหาถ้าไม่ซ้ำไม่เป็นไรแต่ว่าโดยชื่อมันซ้ำไง
ท่านเอออาจารย์แม่ชีลองลองอธิบายนี่ของท่านของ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 เก่าว่าชื่อเรื่องอะไรและของใหม่ชื่อเรื่องอะไรอ่ะ
ชื่อของของเก่าเนี่ยท่านใช้ชื่อเรื่องว่าเมตตาเจโตวิมุตติเพื่อการบรรลุธรรมนะเจ้าค่ะแต่ว่าในลักษณะแนวการเขียนของแม่ชีแม่ชีจะเขียนในลักษณะของการเจริญวิปัสสนาที่ใช้เมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยเป็นบาทฐานเพื่อเข้าสู่อรูปฌาน ถึงระดับตามตามในพระอภิธรรมคือได้แค่รูปฌานสี่แต่ในในพระสูตรเนี่ยสามารถใช้ได้ถึงอรูปฌานสี่หรือสมาบัติแปดแม่ชีจะเจาะในแนวของการใช้เมตตาเพื่อการเจริญวิปัสสนาแต่ของเดิมเนี่ยท่านเขียนแค่เป็นพื้นฐานคร่าวๆว่าเมตตาฌานเป็นบาทฐานในการบรรลุธรรมยังไงท่านไม่ได้เจาะลึกไปในลักษณะของการใช้เมตตาเพื่อการเจริญวิปัสสนา
อาจารย์ อาจารย์อาจารย์แม่ชีอาจารย์แม่ชีเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงเอาชื่อเรื่องก่อนเอาชื่อเรื่องให้กรรมการหายสงสัยก่อน
ชื่อเรื่องเมตตาเจโตวิมุตติในการเจริญวิปัสสนาแบบสมถยานิกเจ้าค่ะอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์
นะครับดูดูวัตถุประสงค์นิดนึงนะครับว่าซ้ำไม่ซ้ำเพราะอาจารย์แม่ท่านไปดูตัววัตถุประสงค์ของเรื่องนั้นอยู่แล้วครับ ที่ที่จะซ้ำกันก็คือศึกษาเมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยนะครับ
อืมอันนี้อ่า
อันนี้ที่ที่ที่น่าจะซ้ำกันนะครับแต่ส่วนส่วนวัตถุประสงค์ข้อสองกับข้อสามเนี่ยก็ไม่น่าจะซ้ำ แต่วัตถุประสงค์ข้อแรกเนี่ยกลัวว่าจะซ้ำแต่เกิด มันมันมันก็คนละคนเขียนนะเนาะ
อืม
แต่แต่ว่าสรุปแล้วมันไม่เหมือนกันนะ วัตถุประสงค์อาจจะคล้ายกันก็ได้ แต่เขียนอาจจะไม่เหมือนกันอะไรอย่างนี้ครับ ก็ ยังไง <laughs> ยังไงดี
ไอ้ก็ปรับโดยชื่ออาจารย์ ก็ปรับ
เอ๊ะ
ชื่อ
โดยชื่อ
เมตตาเจโตวิมุตตินี่มันเป็นบาทฐานไหมหรือหรือมัน
ชื่อ
เป็นเจ้าค่ะเป็น
มัน ที่เราจะใช้คำว่าเป็นบาทฐานในการอะไรเงี้ยให้มันแตกต่างกันไปหรือยังไงหาคำ ศึกษาแบบนี้แหละแต่ใช้คำนี้มันแตกต่างแบบไม่เหมือน
คือคือถ้าใช้คำว่าบาทฐานของเดิมท่านใช้ไว้ว่าเป็นบาทฐานในการบรรลุธรรมแล้วแม่ชีก็เลย
อ๋อ อ๋อเขาอ๋ออ๋อนั้นเขาใช้คำว่าเป็นบาทฐานในการบรรลุธรรมใช่ไหมโอเค
แม่ชีก็เลยปรึกษาพระอาจารย์ท่านเจ้าคุณประเสริฐพระภาวนาพิสารเมธีว่าของเดิม
อ่าคือ
ตัวเดียวกัน
แม่ชีควรจะใช้ชื่อแบบใดท่านก็เลยแนะนำนี้มาอย่างเงี้ยเจ้าค่ะว่าเพื่อ
ตัวเดียวกัน ตัว
อืม
เป็นความต่างและการเดินเรื่องของแม่ชีก็จะเป็นความต่างจากของเดิมอะไรอย่างเงี้ยเจ้าค่ะ
เดียวกัน
อืม
คือจะเน้นไปในลักษณะ
โอเค
จะเดินวิปัสสนาโดยใช้ตรงนี้เป็นบาทฐานและจะเดินยังไงเพื่อให้เข้าไปสู่ความเป็นสมาบัติแปดได้หรือว่าเพื่อการบรรลุระดับถึงอนาคามีเนี่ยเมตตาตรงเนี้ยมันมีมีมีขบวนการหรือวิธีการอย่างไรและผลที่ได้รับจากการปฏิบัติตรงเนี้ยเป็นอย่างไรอย่างเงี้ยแม่ชีจะเน้นไปในแนวนั้นนะเจ้าค่ะโดยโดยลักษณะอย่างนี้
อืม
อย่างอย่างนี้ท่านท่านท่านอุทัยก็คือ
เจ้า
ครับ
อาจารย์แม่ชีเนี่ยผมก็ท้วงสองรอบสามรอบแล้วทีนี้แกแกก็ไปอ่านงานของของคนที่ทำแล้วนะ
ครับ ไม่ดีนะเนี่ยอ่าใช้ได้อืม
แล้วก็แล้วก็งานที่ของแกจะทำเนี่ยแกบอกแกไม่ซ้ำแกไม่ซ้ำ
เออครับ
เมื่อนิสิตบอกไม่ซ้ำแล้วก็อ่าโอเคโอเคไม่ซ้ำก็ไม่ซ้ำเพราะว่ายังยังไงท่านอาจารย์อุทัยถ้าเกิดว่ามันซ้ำไงเนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดว่าไปตรวจก่อนสอบนะไปตรวจอัคราพิสูจน์ถ้าเกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็ต้องลงขยะอยู่แล้ว
อ่า ครับ
แต่ท่านบอกท่านไม่ซ้ำอ่ะท่านบอกท่านไม่ซ้ำก็โอเคก็ต้องให้โอกาสท่านนะนะเพราะว่าท่านก็
ครับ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 
มองมองดูแล้วท่านก็
มีความง่าย
ก็หมายถึงว่ามีข้อมูลที่จะทำพอสมควรนะเพราะว่าถ้าเกิดคนที่ไม่มีข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวก็พูดอึกอักอึกอักอึกอักแต่นี่
ใช่ เออ ใช่ ใช่
โต้โต้ได้ทุกเม็ดก็ <laughs> อันนี้ลองลองอ่าผู้ทรงลองลองอันเคาะให้หน่อยแล้วกัน
ใช่ <laughs> ก็ก็ก็สนับสนุนผมไม่มีอะไรหรอกนะก็เดี๋ยวค่อยไป
แต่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 ที่ที่คุยกันกับอาจารย์อาจารย์แม่นะครับ
อาจารย์
ก็คืออ่าเรื่องนี้เรื่องนี้
ให้โอกาสแม่ชีหน่อย
<laughs> อ่าพระอาจารย์ชิด
ให้โอกาสแม่ชีเพราะว่าอาจจะชอบฝีมือท่านอาจจะมีความรู้ความสามารถในการ
ใช่ ใช่
แยกแยะในการที่จะขยายให้คนได้ได้แตกต่างจากอันเดิมก็ได้นะ
อืม อืมอืมอืมใช่
<laughs> ลองลองให้ท่านแม่ชีโชว์ฝีมือก่อนก็ได้นะค่อยว่ากัน <coughs> ช่วงที่ว่าเขาสอบจริงๆอ่ะนะช่วงสอบ
ครับ
โครงร่างหรือว่าสอบอะไรอ่ะสอบป้องกันอะไรเนี่ยเดี๋ยวกรรมการเขาก็คอมเมนต์หรือว่ามีการ เปลี่ยนแปลงไปอีกก็ได้นะ
ถ้า ถ้าอาจารย์ชิด
ฮะ
ถ้าเกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นี้เขาไม่ให้สอบนะก็ให้ไปแก้ใหม่นะท่านอาจารย์อุทัย
ก็
เพราะว่าก่อนก่อนสอบจบเนี่ยน้องปุ๋ยเนี่ยเขาจะต้องไปตรวจอัคราพิสูจน์ถ้าเกินยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต้องให้
อืม
อืม
กลับกลับไปแก้
ก็ก็อย่าอย่าอย่าไปก๊อปเข้ามาเราก็ก๊อปมาจะมีการแตกต่างกันบ้างเขาเรียกว่าประยุกต์นะ
อืม
เอาเอาเนื้อความเป็นเป็นของของของตำราแล้วก็เราก็ประยุกต์เป็นเป็นคำพูดของของแม่ชีเองอะไรทำนองนั้นน่ะนะ
<chuckles>
เออเออ
หรือว่าให้มันเข้ากับ เอ่อของแม่ชีก็ได้เขาเรียกว่า ความ ความเหมือนแต่ว่าไม่เหมือนจริงๆอะไรทำนองนั้นนะก็ลองพิสูจน์กันนะลองพิสูจน์ก่อนก็ได้
เออ แต่อาจารย์ชิด อาจารย์ชิด สัพยุทธ์ด้วยไง
<laughs> ลอง
ขอ ขอขออนุญาตนะครับอาจารย์อาจารย์แม่ถ้าถ้าทางอาจารย์แม่ตั้งแต่ตั้งแต่ที่เรียนมาเนี่ยนะครับน่าจะน่าจะอ่านมาครบแล้วนะเล่มเนี้ย
เออ อืม
อืมอืม
อาจารย์แม่แม่อาจารย์แม่อ่านจนทะลุปุโป่งแล้วนะครับอ่านหลายรอบแล้วล่ะครับ
อืม เออ
อืม
แล้วก็มีข้อมูลอยู่ในมืออยู่ด้วยแล้วท่านก็
ใช่ใช่ ก็น่าจะให้
คุยเรื่องวัตถุประสงค์ใช่วัตถุประสงค์เรื่องอะไรเนี่ยแล้วก็ตัวเดินเรื่องเนี่ยคือตัวสารบัญเนี่ยนะครับ
ให้เขาลองนะ
มันก็ไม่เหมือนกัน ที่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 อาจารย์แม่แม่ชีส่งมานะครับให้ดูเบื้องต้นเนี่ยจากสารบัญที่ดูแล้วกับคนที่ทำแล้วเนี่ยไม่เหมือนกันเลย
อืม
นะครับไม่เหมือนกันไม่คล้ายกันเลยครับ ก็ผมก็ว่าน่าน่าน่าจะทำได้อยู่
เอ๊ะ
ครับอาจารย์อาจารย์อาจารย์ไทยว่า
เมื่อกี้นี้เห็นคุณแม่พูดถึงอะไรนะเมื่อกี้มันมีคำว่ากระบวนการมีอะไรคือให้มันแตกต่างจากคำว่าศึกษาผมว่าใช้คำนั้นก็ดีนะแนวปฏิบัติเจโตวิมุตติเพื่อการเจริญวิปัสสนาแบบสมถยานิกอะไรคือให้มันคำมัน
อ่า
มันมันมีมันมีภาคขยายหน่อยอะ ถ้าเป็นแนวมันเป็นแนวปฏิบัติหรือจะเป็นอะไรเราจะไปหาอะไรในในเจโตวิมุตตินี่
อ่า
หากระบวนการหาแนวทางหาจะศึกษาหรือจะไปดูยังไงอ่ะมัน มันมันพอพอจะ พอจะบอกได้ไหมครับ
อย่างนี้ก็ได้ท่านอาจารย์คือในการปฏิบัติเมตตาเจโตวิมุตติตามหลักปฏิบัติที่เป็นการปฏิบัติลงลึกไปจริงๆอ่ะแม่ชีพอจะทราบรายละเอียดอยู่เขามีขบวนการและมีวิธีการของเขาอะเจ้าค่ะซึ่งซึ่งขบวนการและวิธีการของเขาตรงเนี้ยนำมาเป็นบาทฐานในการที่จะไปเจริญวิปัสสนาได้เจ้าค่ะคือคือการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติเนี่ยเขามีขบวนการและวิธีการจนสามารถเข้าไปได้ถึงอ่าสมาบัติแปดเลยเจ้าค่ะแล้วนำตรงเนี้ย
อืม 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 อืม
นำฐานตรงเนี้ยแล้วมาเดินวิปัสสนาสามารถบรรลุได้ถึงระดับอนาคามีขึ้นไปเลยเจ้าค่ะตรงนี้แล้วเจ้าค่ะที่แม่ชีมาเจาะลึกคือในขบวนการวิธีการปฏิบัติของเขาแล้วนำมาเจริญวิปัสสนาเพื่อบรรลุความเป็นพระอริยบุคคลในระดับสูงตั้งแต่ระดับอนาคามีขึ้นไปอย่างเงี้ยเจ้าค่ะนี่คือความสำคัญของเมตตา
อืม นะ อืม เออนี่แหละ
เขามีข้อต่างอย่างนึงคือในอภิธรรมเนี่ยเขาจะบอกว่าไปได้แค่รูปฌานสี่แต่ว่าเมื่อศึกษาในพระสูตรเนี่ยเมตตาสามารถไปได้ถึงสมาบัติแปดเพราะฉะนั้นเนี่ยยังไม่เคยมีใครเขียนเรื่องนี้เลยคือแม้กระทั่ง
อืม เออ
ผู้สอนอภิธรรมเองจะสอนเสมอว่าเมตตาไปได้แค่รูปฌานสี่นะแต่เมื่อไปอ่านพระไตรปิฎกในพระสูตรลึกๆในโคตัตตสูตรจะพบว่า
อืม อืม อืม
เมตตาสามารถเดินได้ไปถึงสมาบัติแปดนะเจ้าค่ะนี่นี่คือยังไม่มี ใครทำเรื่องตรงนี้
โอ้
เลยแม่ชีก็เลย
ผมว่าวิเคราะห์ตัวนี้ออกมานี่แหละผมว่าตัวสุดท้ายเนี่ยคือ
สนใจเจาะลึกตรงนี้ ใช่ใช่
วิเคราะห์ไอ้คัมภีร์ต่างๆเมื่อกี้ออกมาแล้วก็มาถอดความเออผมว่าน่าสนใจ
ก็
ถ้าได้ถึงขนาดที่ว่าเมื่อกี้นี่นะ น่าจะน่าจะโอเคอาจารย์ผอ
และแม่ชีก็พอจะทราบขบวนการวิธีการของการปฏิบัติตรงนี้ว่าเขาเขาเขาเดินเดินไปได้เมื่อนำมาเจริญวิปัสสนาแล้ววิปัสสนาญาณจะเกิดเร็วมากกว่าการการปฏิบัติแบบเดินตามลำดับของการทวนญาณอันนี้คือแม่ชีมีรายละเอียดของขบวนการและวิธีการลึกลงไปตรงนี้ด้วยแม่ชีก็เลยอยากทำเรื่องนี้เพื่อเป็นประโยชน์แก่ผู้ปฏิบัติในรุ่นหลังสามารถใช้ตรงนี้เป็นแนวทางในการเดินในในอย่างนี้เจ้าค่ะท่านอาจารย์ตรงนี้แม่ชีถึงสนใจเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
โอเคอาจารย์แม่ชีอนุมัติอนุมัตินะอาจารย์แม่ชี
อนุมัติอนุมัติ
ท่านผู้ทรงอนุมัตินะท่านผู้ทรง อ่าโอเคโอเคนะ
ได้แล้วตามนี้แหละผมว่าอยู่ที่การเขียนไม่เป็นไรพวกเอตรงเนี้ย
ครับผม
เห็นเห็นอยู่เห็นเป้าหมายอยู่
อ่าโอเค อันนี้อันนี้อันนี้หัวข้อหัวข้อใกล้เคียงแต่อธิบายได้นอกเหนือจากเล่มที่แล้ว <laughs> โอเคนะ
ไปพยายามไปหาคำที่มันแตกต่างบ้างก็ได้ถ้าจะไม่อยากให้มันตรงซะเลยทีเดียวเนี่ยไอ้พวกเนี้ย
นี่ไปหากระบวนการหรือวิธีการเจริญเมตตาเจโตวิมุตติเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปปรับวิธีกันกันนะครับ อาจารย์แค่นี้นะอาจารย์ไม่ชินนะ
ค่ะน้องขอบพระคุณหลวงพ่อพระอาจารย์ท่านอาจารย์ทุกรูปเจ้าค่ะสาธุเจ้าค่ะ
อ่าเดี๋ยวมีมีหัวนะหัวข้ออีกท่านนี้ใช่ไหมอ่าใครอาจารย์ธนีใครดูดิ
เออพี่ปานีอยู่ไหม
พี่เสกสินครับไม่ใช่ปานีครับเสกสิน
อยู่ค่ะ
อ่าพิเศษได้สิน